ละเราก็ได้รู้จักกับ Rebalance เบื้องต้นไปแล้วนะครับว่าRebalance แบบ Fixed Value เป็นยังไงแบบ Fix ตาม Percentage เป็นยังไงนะครับ จริงๆยังมี Rebalance อีกหลายแบบที่ เราจะไปดูกันในบทต่อๆไปนะครับเพียงแต่ว่าอยากจะขอแทรกตรงนี้นิดหนึ่งว่า พอเรารู้จัก Rebalance แล้วเนี่ยรู้จักการทำ Rebalance แล้วเนี่ย เราก็จะเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ โดยเฉพาะอย่างหนึ่งที่ เรียกว่ามีผลตอนที่ทำระบบเหมือนกันก็คือ ปัจจัยที่ผมว่าเป็นปัจจัยที่มีผลกระทบต่อการทำ rebalance นะครับ แน่นอนครับส่วนแรกเลยก็คือมาดูทีละตัวนะครับ อย่างส่วนแรกเลยก็คือเป็นตัว price movement แน่นอนครับการจะ rebalance ได้อะ ราคาต้องมีการขยับขึ้นขยับลงถูกไหมครับ เพราะถ้าสมมติว่ากราฟมันเป็นแบบนี้สมมติกราฟมันเป็นเส้นตรงหรือขยับน้อยมากๆเนี่ย แน่นอนว่า มันก็จะขยับจนเราไม่สามารถ rebalance ได้ถูกไหมครับ เพราะว่าด้วย sizing หรือด้วยหลาย ๆ อย่างอาจจะทำให้เราไม่สามารถ rebalance กับราคาแบบนี้ได้ เช่น สมมุติถ้าเกิดราคามันอยู่ที่ 5 5 5 บาทแบบนี้ไปตลอดอ่ะ มันจะ rebalance เนี่ยมันก็ rebalance ไม่ได้ถูกไหมครับ อีกส่วนหนึ่งคือส่วนของ timing ส่วนของ timing เนี่ย สมมุตินะครับ สมมติกราฟมันเป็นแบบนี้ แล้วจังหวะ timing ที่เรา action มันเป็นจังหวะอย่างเงี้ย เปลี่ยนสีได้ไหมอ่ะ เฮ้ย เปลี่ยนได้ ขอเปลี่ยนสีหน่อยนะครับ สมมุติจังหวะที่เรา action มันดันเป็นตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ นั่นเท่ากับว่าอะไรครับ สมมุติตรงนี้คือราคา 5 บาท เราเปิดหน้าจอมาเทก็เจอ 5 บาท 5 บาท 5 บาท แบบเนี้ย เท่ากับว่าเราก็รีไม่ได้ถูกไหมครับ เพราะว่าเราก็เปิดมาเจอราคาเดิม เพราะฉะนั้น ตัวบอทหรือตัวการทำระบบเทรดมันก็เข้ามาชดเชยตรงนี้แหละว่า เอ้ยอย่างน้อยๆช่วงอันนี้จะเป็นช่วงเวลากลางวัน สมมตินะครับเป็นเวลากลางวันที่ตลาดเปิดจริงๆตลาดคริปโตเปิด 24 ชั่วโมง แต่ก็โอเค let's say ว่า เป็นช่วงเวลาที่เราตื่นแล้วกัน สมมุติ ช่วงเวลาที่เราตื่นมันจะเป็นช่วงนี้ช่วงเวลาที่เรานอนอ่ะ ช่วงเวลาอันนี้อาจจะเป็น 2 บาท แทนที่เราจะได้เก็บ 5 2 ขาย 5สมมุติอันนี้ 3 บาท มาเก็บ 3 ไปขาย 5 แทนที่จะได้เก็บแบบเนี้ย ก็เท่ากับว่าเราก็ไม่ได้รีไม่ได้เก็บ cash flow ตรงนี้นะครับ ก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะเรื่องของ timing เดี๋ยวขอลบ อีกปัจจัยหนึ่งก็คือในเรื่องของ capital นะครับ capital ก็คือเงินทุน เงินทุนที่จะใช้เนี่ย สมมุติเรามีเงินทุนแค่10เหรียญนะ ถามว่า rebalance ได้ไหม มันก็ยัง rebalance ได้นะเพียงแต่ว่า product ที่เราจะไปเลือก rebalance เนี่ย มันก็ต้องไปดูอย่างจริงๆ Capital กับ Sizing เนี่ย เป็นปัจจัยที่มีผลสืบเนื่องกันนะครับ คือยิ่ง Capital เราน้อย ตัว sizing ที่เราจะเทรดได้ หรือตัว Product ที่เราจะเลือกเทรดได้เนี่ย มันก็จะน้อยลงตามไปด้วยถูกไหมครับ เช่นมี 10 เหรียญเนี่ยขั้นต่ำของ อะไรเดียของ BTC มัน 0.001 BTC ซึ่งมันกี่บาท 5 เหรียญปะ จำไม่ได้ถูก <laughs> เอางี้เดี๋ยวเปิดให้ดูดีกว่า เพื่อความชัวร์นะครับ เพื่อความชัวร์แล้วก็จะไปดูใน FTX แล้วกันสมมุตินะครับ สมมุติเรามีเงินแค่ 10 เหรียญเนี่ย เราอยากเทรด BTC ขั้นต่ำมัน 0.001 ซึ่งมันก็ 5 เหรียญแล้วอะครับนึกออกปะ เราซื้อ 2 หน่วยยังไม่ได้เลย หน่วยที่ต่ำที่สุดที่ BTC ซื้อขายได้ถูกไหมฮะ เอ๊ะ เอ้ย จอไม่ขึ้น โอเค เอาใหม่ <laughs> ตรงเนี้ยนะครับ เห็นไหมวะผมขยายให้นิดนึงแล้วกัน เอาขยายตรงนี้ก็ไม่เห็นอยู่ดีป่ะ อย่างตรงเนี้ยนะครับ คืออย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้คือ 0.001 BTC มัน 5 เหรียญแล้วอะเรามีทุนแค่ 10 เหรียญอะ มันก็ <laughs> ขยับลำบากถูกไหมครับ ก็เนี่ยก็เป็นปัจจัยที่มีผลละกัน ก็คือให้โน้ตไว้ละกันว่าการเลือก Product หรือการ เลือกช่วงราคาที่จะขยับเนี่ย ก็อาจจะต้องพิจารณาปัจจัยพวกนี้ด้วย พอสมควรนะครับ อย่างเรื่อง timing เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเจาะกันในคลิปต่อไปนะครับ ก็คือผมแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งว่า timing เนี่ยมันสำคัญยังไงทำไมเราถึงต้องไป ถึงต้องมองหา timing ที่ เขาเรียกว่าอะไรสอดคล้องกับตลาดนะครับ ก็เดี๋ยว เราไปดูกัน